สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ เหมาะการทำการเกษตรนะคะเปิ้ลจะบอกเลยนะคะ ทุกวันนี้ถ้าเราจะรอดปลอดจากโควิดนะคะ เราต้องมีที่ดินนะคะสำหรับปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะทำไร่นาสวนผสมนะคะ กินทุกอย่างที่เราปลูกปลูกทุกอย่างที่เรากินเลยนะคะเปิ้ลจะบอกเลยนะคะถ้ามีเงินเพียงแค่ห้าหมื่นบาทท่านก็สามารถที่จะซื้อที่ดินกับเปิ้ลได้นะคะ ซื้อสดของเปิ้ลนะคะโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงซื้อผ่อนผ่อนก็ยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ท้ายแปลงคลองสิบกมเจ็ดนะคะ อันนี้อยู่ท้ายแปลงกมเจ็ดนะคะ ตรงนี้ค่ะสองไร่ แปดสิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวานะคะ หรือแปดสิบ อะไรอ่าหรือแปดสิบ แปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวานะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ติดถนนลาดยางนะคะ ติดถนนลาดยางแล้วก็ติดคลองแอลนะคะ อยู่ห่างจากสำนักงานเทศบาลหนองเสือก็ประมาณ หนึ่งกิโลค่ะ มายังจะมาถึงยังที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วด้านข้างตรงนี้ค่ะ ถนนด้านข้างตรงนี้เป็นถนนลูกรังนะคะอัดแน่นนะคะ กว้างประมาณ เจ็ด เมตรนะคะ ซึ่งจะทะลุไปยัง คลองสิบกมเจ็ดจะไปยังกมเจ็ดด้านหน้าเลยนะคะ แปลงด้านหน้าจะไปทะลุแปลงด้านหน้าสามไร่ของเรานะคะ แปลงตรงนี้นะคะสองไร่นะคะ แปดสิบเจ็ดจุดเก้า ตารางวานะคะมันเขาบอกเลยนะคะ ตรงนี้ เหมาะที่จะทำบ้านแนวสวนเกษตร ตรงนี้จะอยู่ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ท่านก็ขุดบ่อเลี้ยงกานะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้ค่ะนะคะ หรือท่านจะทำบ่อเพื่อทำแบบเลี้ยงอ่าเลี้ยงบัวแดงอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ไว้แบบว่าถ่ายรูปไว้เช็คอินนะคะ แล้วด้านในท่านก็ถมที่เพื่อที่จะสร้างบ้านของท่านนะคะทำบ้านแนวสวนเกษตรได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ขนาบด้วยถนนสาธารณะทั้งสองด้านเลยนะคะสำหรับแปลงนี้แปลง ไอ เก้า นะคะ อยู่คลองสิบนะคะเลียบคลองสิบนะคะกมเจ็ดนะคะ แต่อยู่ท้ายแปลงนะคะ ซึ่งจะติดเลียบคลองแอลนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ธรรมชาติสุดๆนะคะ โปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นวิวทุ่งนาเนี่ยค่ะ เป็นวิวทุ่งนาเห็นไหมคะ นะคะ หรือเราอาจจะปลูกบ้านแล้วตรงข้ามนี้เราก็ทำเป็นปลูกข้าวก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะออกแบบได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้เทศบาลเนาะอยู่ใกล้สำนักงานเทศบาลก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะอยู่ใกล้อำเภอหนองเสือนะคะ ประมาณสองกิโลเมตรโดยประมาณนะคะ เข้าไปอำเภอหนองเสือท่านก็จะเจอเซเว่นโลตัสที่ว่าการอำเภอโรงพักโรงพยาบาลโรงเรียนนะคะ ตลาดเจริญกันนะคะ ร้านอาหารชื่อดังในอำเภอหนองเสือนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ อยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกเดินทางจากกรุงเทพโดยถนนรังสิตนครนายกใกล้มากนะคะ เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงหน่อยๆก็จะมาถึงยังคลองสิบกมเจ็ดแล้วนะคะ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนานค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะ ถ้าท่านสนใจเรื่องที่ดินให้ไว้ใจเปิ้ลนะคะ เปิ้ลมีหลากหลายขนาดหลากหลายราคาหลากหลายทำเลค่ะ ให้ทุกท่านเลือกสรรนะคะ ทักมาถามเปิ้ลนะคะทำถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ